สวัสดีครับทุกๆท่านและแฟนวอลเลย์บอลไทยทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่ YouTube ช่องสาระดีกีฬาดังครับกลายเป็นที่สนใจกันเพียงชั่วข้ามคืนเมื่อทีมสวีเดนนะครับที่อยู่อันดับยี่สิบสี่ของโลก เกือบล้มเจ้าบ้านทีมโปแลนด์อันดับหกของโลกในรายการอุ่นเครื่องศึกพูคัสเพรสเดนตาโคชาลิน่า สองพันยี่สิบห้า โดยสวีเดนครับขึ้นนำก่อนถึงสองต่อศูนย์ก่อนที่จะโดนทีเด็ดโปแลนด์นะครับไล่เบียดแซงพลิกนรกชนะขาดลอยในท้ายๆแต่เหนือสิ่งอื่นใดที่แฟนๆวอลเลย์บอลไทยนะครับโจทย์ขานกันมากที่สุดคือ Isabelle Haak หัวเสาตัวเก่งของสวีเดนที่เล่นแค่สองเซตนะครับทุบไปสิบเจ็ดคะแนนทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลไทยเราบางกลุ่มนะครับถึงกับเอ่ยปากเป็นเสียงเดียวกันว่า สวีเดนตัวใหญ่เกินไป และด้วยความสูงระดับสองเมตรของผู้เล่นแนวหน้าทำให้แฟนๆนะครับถึงกับเอ่ยว่าทีมไทยจะบล็อกไหวไหมหรือแม้แต่แค่หยอดก็ได้แต้มแล้ว ภาพของ Isabelle Haak มือตบระดับโลกจากลีกอิตาลีถูกยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างว่าไม่ต้องตีแรงด้วยซ้ำแค่อ่านเกมดีก็เหนือบล็อกไทยไปแล้ว บางคนถึงกับมองว่านี่คือเกมที่ไทยจะแตกคาบ้านแน่ หากรับลูกตบพลังทำลายล้างของสาวไวกิ้งไม่อยู่ แต่ในอีกมุมหนึ่งครับก็ยังมีความหวังเล็กๆที่จุดประกายอยู่แฟนบางกลุ่มเชื่อว่าบอลสู่ไทยที่เต็มไปด้วยความเร็วและการขึ้นบอลสลับตำแหน่งจะสามารถเล่นงานทีมยุโรปที่ยังไม่คุ้นเคยได้โดยเฉพาะถ้าไทยเสิร์ฟดีตัดบอลแรกได้เกมอาจเปลี่ยนยุโรปที่ไม่เคยเจอทีมไทยมักจะตายบอลเร็วแบบไทย นี่คือคำพูดที่ออกมาด้วยความเชื่อมั่น และทีมสวีเดนนะครับมีคิวสำคัญที่สุดคือเตรียมลุยศึกชิงแชมป์โลกครั้งแรกนะครับในประวัติศาสตร์ของทีมเขาระหว่างวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนะครับไปจนถึงเจ็ดกันยายนที่บ้านเรานะครับที่เมืองไทยเราโดยถูกจับอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับเจ้าภาพอย่างประเทศไทยเราเนเธอร์แลนด์อียิปต์ก่อนที่จะถึงศึกชิงแชมป์โลกนะครับสวีเดนพวกเขามีคิวลงแข่งขันวอลเลย์บอลในศึก Golden League ปีนี้นะครับทีมนักตบสาวทีมชาติสวีเดน กำลังนะครับจะกลับมาเปิดบ้านป้องกันแชมป์ Golden League สองพันยี่สิบห้า โดยเริ่มต้นนะครับด้วยการแข่งขันรอบแบ่งกลุ่มในระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับที่เมืองเอเรบลูก่อนที่จะไปถึงรอบ Final Four นะครับที่จะถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในบ้านเกิดของสองตระกูลพี่น้องฮาร์กที่เมืองแองเงินโฮมในช่วงสุดสัปดาห์ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับสำหรับโปรแกรมลงเล่นรอบแบ่งกลุ่ม Golden League สองพันยี่สิบห้า ของทีมชาติสวีเดนนะครับจะจัดการแข่งขันที่เมืองเอเรบูในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับเวลาท้องถิ่น สิบหกนาฬิกาสวีเดนอันดับสามนะครับเจอกับโปรตุเกสอันดับสิบเอ็ดวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับเวลาท้องถิ่น สิบหกนาฬิกาสวีเดนอันดับสามพบกับโรมาเนียอันดับแปดคุณผู้ชมครับต่อไปเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับทัพนักตบสาวไวกิ้งแบบจะเต็มนะครับอายุส่วนสูงสโมสรและจุดเด่นจุดตบจุดบล็อกของแต่ละคน เรามาทำความรู้จักนักกีฬากันไว้ก่อนนะครับเพราะพวกเธอจะมาเล่นกับไทยในศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ปลายเดือนสิงหาคมนี้ไปติดตามพร้อมกันเลยครับเริ่มที่ตำแหน่งมือเซตกันก่อนนะครับหมายเลขสี่เอมมี่กูสตาฟสันนะครับเล่นให้กับฮิลเต้ฮามสตักนะครับทีมในลีกวอลเลย์บอลของสวีเดนปัจจุบันนะครับอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรระยะตบนะครับสองร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรระยะบล็อกนะครับสองร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรแอมมี่นะครับถือว่าเป็นเซตเตอร์รุ่นใหม่ของทีมชาติสวีเดนที่มีศักยภาพโดดเด่นนะครับทั้งด้านการจ่ายบอลที่แม่นยำและความสามารถในการเล่นเกมรุกด้วยตนเองนะครับเมื่อจำเป็นส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับและบล็อกถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรทำให้เธอนะครับมีบทบาทสำคัญในการดักบอลบริเวณหน้าเน็ต คนต่อมาครับหมายเลข สิบสอง ฮิลดา กูสตาฟสันนะครับเล่นให้กับสโมสรวองเดิร์ฟนองซีในฝรั่งเศสอายุเธอ ยี่สิบสอง ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรระยะตบ สองร้อยเก้าสิบห้า ระยะบล็อก สองร้อยเก้าสิบ เซนด้วยส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรฮิลดาถือเป็นเซตเตอร์ที่มีความได้เปรียบด้านความสูงและการบล็อกเธอมีศักยภาพนะครับในการขึ้นทำแต้มด้วยลูกเล่นหน้าตาข่ายและสามารถป้องกันแนวบล็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาต่อกันด้วยหมายเลข ยี่สิบสาม ซอนยารุนครานอายุ สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรโดยเธอเล่นให้กับสโมสรวอลเลย์บอลจากเมืองโซนาใกล้กรุงสต็อกโฮล์มที่มีทีมร่วมพัฒนากับ อาร์ ไอ จี ในระดับเยาวชนและอาชีพระยะตบครับ สองร้อยเจ็ดสิบหก ระยะบล็อก สองร้อยสี่สิบห้า มาถึงตำแหน่งลิเบโรนะครับผู้เล่นหมายเลข สิบสาม ฟิลิปปาบริงอายุ ยี่สิบสาม ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรเล่นให้กับสโมสรวอลเลย์บอลลุนระยะตบนะครับ สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตรระยะบล็อก สองร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบห้า แอมมี่ อันเดอร์สันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรเล่นให้กับสโมสรลินเชอปิงวีซีในสวีเดนระยะตบ สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตรระยะบล็อก สองร้อยหกสิบห้า เซนติเมตร ผู้เล่นหมายเลข เจ็ด เอลซา ออสโตซัน นอดินมาจากสโมสรวอลเลย์บอลโซนาอายุ สิบเจ็ด ปีครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรระยะตบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ระยะบล็อก สองร้อยห้าสิบสาม มาถึงตำแหน่งหัวเสาครับหมายเลข สิบเจ็ด Anna Haak อายุ ยี่สิบแปด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรมาจากสโมสรเลิฟส์ออสตินในสหรัฐอเมริกานะครับระยะตบ สามร้อยยี่สิบ เซนติเมตรระยะบล็อก สามร้อยสิบ เซนติเมตร Anna Haak นะครับเป็นพี่สาวของ Isabelle Haak เคยเล่นให้กับทีมในลีกฝรั่งเศสเช่น อาร์ เอส เป เต เต มิลุส วอลเล่เป็นหนึ่งในกำลังหลักของทีมชาติสวีเดนจุดเด่นของเธอนะครับคือความเร็วในการขึ้นตบและเกมรับที่มีประสิทธิภาพ ผู้เล่นหมายเลข ห้า เซซิเลียมามอายุ ยี่สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรเล่นให้กับสโมสรชาเลลัววอลเล่ในเบลเยียมระยะตบครับ สามร้อยเจ็ด เซนติเมตร ผู้เล่นหมายเลข สิบสี่ ฮาน่าเฮวิก อายุ ยี่สิบห้า ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร เล่นให้กับสโมสรอาซิการในฝรั่งเศส ระยะตบ สามร้อยสิบเจ็ด เซนติเมตร ระยะบล็อก สามร้อยเจ็ด เซนติเมตร ฮาน่าเฮวิกนะครับเป็นหนึ่งในตัวผู้เล่นหลักของทีมชาติสวีเดนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เธอมีเกมรุกที่ดุดัน การกระโดดที่ยอดเยี่ยม และมีประสบการณ์เล่นในลีกต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นเยอรมันและฝรั่งเศส ผู้เล่นคนต่อมาหมายเลข สอง มายาแทปรอน อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตร เล่นใน พี วี เอฟ ของอเมริกานะครับกับสโมสรซานดิเอโกโมโจ ระยะการตบนะครับ สองร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร ระยะบล็อก สองร้อยแปดสิบ เซนติเมตร มายาแทปรอนนะครับเป็นผู้เล่นเชื้อสายอเมริกันนะครับที่เลือกลงเล่นในนามทีมชาติสวีเดน เธอมีสไตล์การเล่นที่รวดเร็ว คล่องตัว และมีลูกตบที่แม่นยำ ผู้เล่นคนต่อมาหมายเลข ยี่สิบเก้า แอบบ้า เวลาเดอร์ อายุ สิบเจ็ด ปีครับ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ระยะตบ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร ระยะบล็อก สองร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร เล่นให้กับสโมสรโคนัน วีเบเค ซึ่งเป็นสโมสรวอลเลย์บอลท้องถิ่นนะครับที่มีการพัฒนาทีมชายและทีมหญิง มักเข้าร่วมการแข่งขันในระดับลีกภูมิภาค เป็นอีกหนึ่งแหล่งสร้างนักกีฬาสำคัญที่เชื่อมโยงกับระบบเยาวชน อาร์ ไอ จี เป็นโรงเรียนกีฬาระดับชาติของสวีเดน ตั้งอยู่ที่เมืองฟาโคพิง มีบทบาทสำคัญในการฝึกนักกีฬาระดับเยาวชนนะครับ เพื่อส่งต่อเข้าสู่ทีมชาติ ทีมวอลเลย์บอลของ อาร์ ไอ จี นะครับเข้าร่วมการแข่งขันอิลิตเซเรียน ซึ่งเป็นลีกสูงสุดของสวีเดนนะครับทั้งชายและหญิง นักกีฬาส่วนใหญ่นะครับมีอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเก้า ปี และมีศักยภาพสูงในระดับเยาวชน แม้จะไม่ใช่สโมสรใหญ่ในลีกสูงสุดนะครับ แต่ว่าสโมสรโคนัน วีเบเค เป็นฐานสำคัญนะครับสำหรับการผลักดันนักกีฬาสู่เวทีระดับประเทศ มาถึงตำแหน่งต่อไปครับบีหลัง ผู้เล่นหมายเลข สิบ นะครับ Isabelle Haak อายุ ยี่สิบห้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร เล่นให้กับสโมสรอีโคโมวอลเล่ของอิตาลีนะครับ และก็เป็นหนึ่งในสโมสรวอลเลย์บอลหญิงที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกครับ ระยะตบ สามร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร ระยะบล็อก สามร้อยยี่สิบแปด เซนติเมตร Isabelle Haak ถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่เก่งที่สุดในโลก เคยเล่นให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวากิฟแบงค์ของตุรกี และอีกหลายๆสโมสร เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติสวีเดนนะครับ และเป็นผู้เล่นที่มีพลังรุกมหาศาล เคยได้รับรางวัล Best Opposite หรือว่าผู้เล่นตำแหน่งบีหลังยอดเยี่ยม หรือจะเรียกว่าตัวตีตรงข้ามยอดเยี่ยมก็ได้นะครับ เอ็ม วี พี และเป็นผู้เล่นที่ทำคะแนนมากที่สุดในหลายรายการระดับโลก หมายเลข สิบเก้า พอลิน่า ลินเบิร์ก อายุ ยี่สิบสาม ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตร ปัจจุบันเล่นให้กับกูซามอนบัลโลคารูตของฟินแลนด์ ระยะตบ สามร้อยสาม เซนติเมตร ระยะบล็อก สองร้อยแปดสิบสาม เซนติเมตร ต่อไปเรามาดูผู้เล่นในตำแหน่ง middle blocker นะครับ หรือว่าบอลเร็ว ผู้เล่นหมายเลขหนึ่ง เอริกา โมฮิซี อายุ สิบเก้า ปี สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตรนะครับ เล่นให้กับสโมสรลุนวีเคของสวีเดน ระยะตบ สามร้อย เซนติเมตร ระยะบล็อกนะครับ สองร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ผู้เล่นหมายเลขเก้า กุนฮิตเกลนอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร เล่นให้กับสโมสร เอ็น แอล แซด Volleyball Academy ของสวิตเซอร์แลนด์ ระยะตบ สามร้อยห้า เซนติเมตร ระยะบล็อก สองร้อยเก้าสิบสี่ เซนติเมตร ผู้เล่นหมายเลข สิบห้า เคียสเตนฟานลอยเซนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เล่นให้กับสโมสร วี ซี สวอลเลอร์ของเนเธอร์แลนด์ ชื่อของเธอนะครับ ฟังแล้วดูเหมือนดัตช์ข้อสงสัยของท่านถูกต้องเลยครับ เธอเกิดที่เนเธอร์แลนด์ แต่ว่าปัจจุบันนะครับ เธอลงเล่นในนามทีมชาติสวีเดน ระยะตบ สามร้อยสิบ เซนติเมตร ระยะบล็อก สามร้อย เซนติเมตร สาม เมตรนะครับ สาม เมตร ผู้เล่นหมายเลข สิบแปด ยูเลียนินสตัน อายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เล่นให้กับสโมสรเนปจูนเดดองของฝรั่งเศส ระยะตบ สามร้อยเจ็ด เซนติเมตร ระยะบล็อก สองร้อยเก้าสิบหก เซนติเมตร ผู้เล่นหมายเลข สาม ลินดา แอนเดอร์สัน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร เล่นให้กับสโมสร มาวเอลออเรสปอร์ตคลับของฮังการี ระยะตบ สามร้อยสิบ เซนติเมตร ระยะบล็อก สามร้อย เซนติเมตร ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข้อมูลแบบละเอียดของทัพนักตบสาวทีมชาติสวีเดน ชุดเตรียมลุย Golden League และศึกชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า จะเห็นได้ว่านะครับ พวกเธอไม่ได้มีแค่ Isabelle Haak เท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยผู้เล่นที่มีความสูงเฉลี่ยระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร แถมหลายคนนะครับ ยังเล่นในลีกอาชีพชั้นนำของยุโรปและอเมริกา อย่างไรก็ตามนะครับ อย่าลืมว่าไทยเราก็มีของ ไทยจะแพ้หรือไทยจะชนะ อะไรทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดขึ้นได้ และแฟนๆล่ะครับ คิดว่าไทยจะล้มสวีเดนได้หรือไม่ หรือ Isabelle Haak จะเป็นตัวแปรสำคัญทำให้ทีมไทยพ่ายคาบ้านจริงหรือเปล่า คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันด้านล่างได้เลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสาระดีกีฬาดัง เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อนวงการวอลเลย์บอล และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ